โอ้โห สองกระบอก
สองอันนี้ต้องมีอีก
เอาตรงนี้อีกโอ้โห โอ้โห ครับเสือต้องมีเขี้ยวครับตามคอนเซ็ปต์ครับไม่มีมือเปล่านะ
เสือต้องมีเขี้ยว ไม่มีมือเปล่าอะอย่างไงก็ เขามายิงเราเนี่ยตายอยู่แล้วอาเป็นคน ตายนี่ไม่ว่าอะไรนะ
ครับ
แต่ว่า
อ่าอ่าเดี๋ยวนั่งคุยเรื่องนี้หน่อยเรื่องนี้หน่อย
สมมติโดนเก้ามมหรือสิบเอ็ดมมเนี่ยถ้าไม่เข้าจุดสำคัญที่ทำลายประสาทส่วนที่หนึ่งที่สามซึ่งมันจะเกิดอาการ
ครับ
cadaveric spasm เนี่ย
ครับ
ป๊อกเข้าไปแล้วก็ตายทันที
ครับ
แต่ถ้าโดนเข้าตัวเนี่ยเจ็ดแปดนัดเนี่ยยังไม่ตายทันที
ครับไอคนยิงมึงต้องตายล่ะ
มึงต้องตายกับกูจะได้ไปเป็นเพื่อนกัน
อ่า
หรืออย่างน้อย ถ้าไปเจอเป็นอาก้า เอ็ม สิบหก
ครับ
แล้วปื๊ดเข้ามา ยังไม่ตายทันทีก็กระตุกยิงสวนไป
อืม สมัยก่อนที่ขับรถนี่
อย่างน้อยหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่า
ครับ
ดวลกันยิบตาแล้วดับเอ
ก็ยังดังนะ
อ ยังมีศักดิ์ศรีหน่อยเว้ยไม่ใช่ตายอย่างหมา
สมัยก่อนเราต้องมีรถหุ้มเกราะรถกันกระสุนขับ
มีอาก็มีไงรถหุ้มเกราะ
อืม
ไอ้โตโยต้าฟอร์จูเนอร์อาเนี่ย
อ๋อไปใส่เป็นกันกระสุนเลย
น้องชายมันทำให้อาไม่ได้ทำเองหรอกมันยกรถให้
อ่า อ่า
ตอนนั้นอยู่ในยัง ทำงานอยู่ไงเวลาขึ้นดอยหรือไปภาคใต้เนี่ยขาไปไม่อันตรายเพราะเขาไม่รู้แต่เวลาจะออกเนี่ยอันตรายเขาดักยิงจากข้างทางเนี่ยเรา